การสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ไม่ใช่แค่ดึงดูดความสนใจ แต่สามารถขายได้จริง ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น การเขียนคอนเทนต์จำเป็นต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะนำเสนอคุณค่าที่ตรงกับความต้องการ การวางแผนกลยุทธ์คอนเทนต์ที่ชัดเจน การเลือกช่องทางที่เหมาะสม การเขียนหัวข้อที่กระตุ้นความสนใจ การเรียบเรียงเนื้อหาที่น่าติดตาม และชวนให้เกิดการตัดสินใจ รวมถึงการสร้างคอนเทนต์ที่ถูกใจ อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆ อีกด้วย นอกจากนี้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการวัดผล และการปรับปรุงคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในการสร้างยอดขายและ engagement หลักการสำคัญที่จะได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย Understanding the Target Audience หัวใจสำคัญของการสร้างคอนเทนต์ที่ตรงใจ คือการรู้จักและเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย เน้นย้ำถึงวิธีการวิเคราะห์ลูกค้า ความต้องการ ปัญหา ความสนใจ และพฤติกรรมการบริโภคคอนเทนต์ของพวกเขา การเข้าใจสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราสามารถสร้างข้อความที่เชื่อมโยง และแก้ปัญหาให้กับผู้อ่านได้ตรงจุด สอง การสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดความสนใจในเวลาอันสั้น ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้น ความสามารถในการดึงดูดความสนใจผู้อ่านได้ในไม่กี่วินาทีแรกเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง หนังสือเล่มนี้แนะนำเทคนิคการเขียนพาดหัว การเขียนประโยคเปิดเรื่อง และการจัดวางโครงสร้างเนื้อหาที่ทำให้ผู้อ่าน รู้สึกอยากอ่านต่อ สิ่งเหล่านี้รวมถึงการใช้คำที่ทรงพลัง การสร้างความอยากรู้ และการนำเสนอประโยชน์ที่ชัดเจน สาม กระบวนการสร้างคอนเทนต์ นี่คือจุดเด่นที่สำคัญที่บ่งชี้ว่า หนังสือเล่มนี้นำเสนอขั้นตอนการสร้างคอนเทนต์อย่างเป็นระบบและครอบคลุม ตั้งแต่การระดมสมอง การวางแผนโครงสร้าง การเขียนร่าง การปรับแต่ง การตรวจสอบ ไปจนถึงการเผยแพร่และวัดผล แต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดและเทคนิคเฉพาะ เพื่อให้ได้คอนเทนต์ที่มีคุณภาพสูง และมีประสิทธิภาพ สี่ การผลักดันยอดขายและการสร้าง engagement คอนเทนต์ที่ดีไม่ได้มีแค่การอ่าน แต่ต้องนำไปสู่การกระทำด้วย ความสำคัญกับการเขียนคอนเทนต์ที่กระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจซื้อ หรือการมีส่วนร่วม เช่น การกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ หรือคลิกเข้าชมเว็บไซต์ อาจรวมถึงการใช้ call to action ที่มีประสิทธิภาพ การสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจ storytelling และการใช้หลักจิตวิทยาในการโน้มน้าวใจ ห้า การปรับให้เข้ากับอัลกอริทึม ในโลกดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึม การเข้าใจว่าแพลตฟอร์มต่างๆทำงานอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญ หนังสือเล่มนี้แนะนำการเขียนคอนเทนต์ที่เป็นมิตรกับ Search Engine Optimization สำหรับ Google หรือการสร้างคอนเทนต์ที่เหมาะสมกับอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อเพิ่มการมองเห็นและการเข้าถึง หนังสือ Content That Sells ไม่ได้เป็นเพียงคู่มือการเขียน แต่เป็นเหมือนคู่มือเชิงกลยุทธ์ที่ครบวงจร ผู้เขียนซึ่งเป็นเจ้าของคอนเทนต์ชีฟุที่มีประสบการณ์ตรง แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติของการตลาดดิจิทัล หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นแค่เทคนิคการเขียนผิวเผิน แต่จะเจาะลึกถึงหลักคิดเบื้องหลังการสร้างคอนเทนต์ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดแบบ inbound marketing การสร้างคุณค่าให้ผู้อ่าน หรือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวผ่านคอนเทนต์สำหรับผู้ฟังที่กำลังมองหาวิธีเพิ่มประสิทธิภาพคอนเทนต์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นนักการตลาด ผู้ประกอบการ บล็อกเกอร์ หรือแม้แต่ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นในเส้นทางนี้ หนังสือเล่มนี้จึงเป็นเสมือนแผนที่นำทาง ขุมทรัพย์แห่งความรู้สำหรับทุกคน ที่ต้องการสร้างความสำเร็จในโลกของคอนเทนต์ ที่จะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนคำพูด ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนธุรกิจ และสร้างความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน หากท่านผู้ฟังสนใจหนังสือเล่มนี้ สามารถใช้บริการยืมหนังสือได้ที่หอสมุดรัฐสภา ชั้น เก้า อาคารรัฐสภา หรือสืบค้นหนังสือเล่มอื่นที่น่าสนใจ ได้ที่เว็บไซต์หอสมุดรัฐสภา วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่รับฟังมาจนจบ ขอบคุณครับ